ถ้าคุณกำลังมองหากระบะที่ดีที่สุดในตลาด แนะนำไปเลย เจ้าตัวนี้ครับ วันนี้อยู่กับน้องโจโตอินอีกแล้วครับ วันนี้พามาดูเจ้า Ranger Sport นะครับ มีดีกว่า XLS ยังไงนะครับ ด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟ Multi Reflector นะครับ แบบ LED นะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟตัดหมอก LED นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าเป็นตัวของ XLS นะครับ จะเป็นหลอดไฟฮาโลเจนนะครับ ด้านหน้าครับ ลูกค้าใส่กระจัง Ford มานะครับ FORD นะครับรังผึ้งเขาจะมีความกว้างนิดนึงนะครับ ของ Ford เพื่อระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ ผมว่ามันทำให้ประหยัดน้ำมันได้ดีขึ้นนะครับ ส่วนด้านข้างครับ ด้านข้างครับ ตัวนี้ลูกค้าใส่ซุ้มล้อนะครับ เป็น 6 นิ้วนะครับ แบบมีหมุดนะครับ ตัวนี้ติดตั้งจากโชว์รูมนะครับ เรามีช่างอย่างมืออาชีพนะครับ คอยดูแลนะครับ ล้อแม็กครับ ลูกค้าใส่เป็นขอบ 20 นะครับ เป็นยางโอตานินะครับ ลายนี้ลายคล้ายๆเขากวางนะครับ ดูดุดันนะครับ ตัวนี้มันจะไม่มีออฟเซ็ตลึกนะครับ ตัวนี้มันจะพอดีกับซุ้ม พอเราใส่ซุ้ม 6 นิ้วนะครับ มันก็จะทำให้พอดีกับรถนะครับ ดูอ้วนๆนะครับ ผมว่าข้อดีนะครับ ใส่แม็กที่ไม่มีออฟเซ็ตลึกๆเนี่ยครับ มันทำให้รถเนี่ยครับไม่ต้องไปดัดแปลงช่วงล่างนะครับ warranty ตัวรถนะครับ ก็ยังคงเป็น 5 ปีนะครับ อยู่นะครับ ตัวนี้ก็ดีครับ เพราะว่าเราไม่ warranty ตัวรถไม่ขาดนะครับ ตัวนี้จะใส่ยางเป็น 275 นะครับ 55 นะครับ ทับ R20 นะครับ ดูดุดันแข็งแรงดีครับ ตัวสปอร์ตนะครับ สปอร์ตนะครับ จะเป็นครอบกระจกนะครับ สีกาไฟนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับ แล้วก็ตัวแก้มเนี่ยครับเขาจะเป็นกาไฟนะครับ ให้ดูโดดเด่นนะครับ เวลาในขณะเลี้ยวเนี่ยครับ เราจะมีไฟเลี้ยวเนี่ยครับ สัญญาณไฟเนี่ยที่ข้างกระจกนะครับทำให้ดูปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ส่วนด้านบนครับ ลูกค้าใส่เป็นราวหลังคานะครับราวหลังคาตัวนี้เราจะเป็นการซิลิโคนไว้นะครับ ข้อดีเนี่ยครับมันสวยนะครับ แต่เราก็ยังมีข้อเสียที่มันยังใช้งานไม่ได้จริงนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถรับน้ำหนักได้นะครับ ทาง Ford เราจะไม่เจาะตัวรถให้นะครับ เนื่องจากว่าผลภายหน้านะครับรถน้ำมันจะเข้านะครับ เราดูแลให้นะครับ จะเอ๋พามาดูภายในนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยนะครับ แบบไฟฟ้านะครับ พร้อมกับ multifunction นะครับ ส่วนหน้าจอภายในนะครับ ด้านหน้าจะเป็น 8 นิ้วนะครับ ส่วนตัวกลางจะเป็น 10 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็น touch screen นะครับ แอร์แยกซ้ายขวาอิสระนะครับ ฝั่งคนซ้ายร้อน คนขวาหนาว เราก็แยกกันคนละอุณหภูมินะครับ แต่พัดลมเรายังใช้ตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งระบบ Type C นะครับ แล้วก็ AUX นะครับ แล้วก็มีตัวชาร์จ Wireless Charge นะครับ ส่วนด้านในนะครับโหมดของสปอร์ตนะครับมีทั้งหมด 4 โหมดนะครับจะมีทั้งเป็น manual นะครับเป็นปกตินะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับตัวนี้ก็จะเป็นถนนลื่นนะครับแล้วก็ระบบลากจูงนะครับตัวนี้มาให้ทั้งหมด 4 โหมดนะครับเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับเบาะหนังของสปอร์ตนะครับยังเป็น signature นะครับเป็นของตัวเจ้าสปอร์ตนะครับมาจากโรงงานนะครับในตัวเบาะเรามีถุงลมนิรภัยด้วยนะครับ เรามีคำแนะนำดีๆให้ด้วยนะครับด้านหลังนะครับตัวนี้จะเป็น roll bar Hamer นะครับ Ford นะครับได้ร่วมกับบริษัท Hamer นะครับอันนี้เราเป็น นำช่างนะครับจาก มือฉมังนะครับของบริษัท Hamer นะครับมาติดตั้งให้เรานะครับโดยที่เราไม่ต้องมีการเจาะตัวรถเลยเพราะว่า Ford นะครับเขาเจาะตัวรถมาให้จากโรงงานแล้วนะครับมีตัวปิดมาให้แล้วนะครับตัวนี้ทำให้เราไม่ต้องเจาะกับตัวรถรถไม่เสียนะครับ ด้านท้ายครับตัวนี้นะครับไฟท้ายนะครับของสปอร์ตนะครับจะเป็นไฟ LED นะครับ แต่ถ้าจะเป็น XLS นะครับยังเป็นหลอดไฟแบบฮาโลเจนนะครับพร้อมกล้องหลังนะครับตัวนี้เป็น กล้องหลังจากโรงงานเลยนะครับเราไม่ได้ต้องมานั่งดัดแปลงมันนะครับ warranty ทุกอย่างคันนี้อยู่ครบครับ5ปีนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับโทรหาน้องโจโตอินได้เลยนะครับโทร 0612242653 นะครับเจ้าตัวนี้นะครับมีมูลค่านะครับ 994,000 บาทนะครับถ้าอยากได้สิทธิพิเศษนะครับส่วนลดเยอะๆของแต่งเยอะๆนะครับโทรหาน้องโจได้เลยนะครับน้องโจยินดีให้คำปรึกษาและคำแนะนำนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ